หนี้ที่ชดใช้ไม่หมด ดูเหมือนเราจะมีเงิน แต่ควักออกมาซื้อของให้พ่อแม่ไม่ได้ ดูเหมือนเราจะมีเงิน แต่หมดไปกับสิ่งที่พ่อแม่ไม่เคยเห็น ดูเหมือนเราจะมีเงิน ออกจากบ้านต้องเรียกแท็กซี่ ดูเหมือนเราจะมีเงิน เอาแต่กินดื่มเที่ยวเล่น ดูเหมือนเราจะมีเงิน แต่ซื้อของที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ ดูเหมือนเราจะเก่ง หากไม่พอใจก็ตะคอกใส่พ่อแม่ ดูเหมือนเราจะเก่ง ไม่มีอะไรทำก็หาเรื่องทะเลาะกับพ่อแม่ ดูเหมือนเราจะเก่ง เอะอะไรก็จะหนีออกจากบ้าน ดูเหมือนเราจะเก่ง เห็นพ่อแม่เป็นคนรับใช้เอาแต่ชี้นิ้วสั่ง ดูเหมือนเราจะสูงส่ง อยู่ข้างนอกใช้เงินเหมือนพิมพ์แบงก์เองได้ ดูเหมือนเราจะสูงส่ง เอาแต่ปรักปรำว่าครอบครัวตนเองไม่ดี ดูเหมือนเราจะสูงส่ง แต่ความทุกข์นิดหน่อยก็ทนไม่ได้ ดูเหมือนเราจะสูงส่ง แต่รังเกียจพ่อแม่ของตนเอง พ่อแม่ให้ชีวิตอันล้ำค่าแก่เรา ทนทุกข์เลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ ยินยอมประหยัดกินประหยัดใช้ ของดีๆ ก็ให้ลูกได้กินก่อน ยินยอมอดสูใจตนเอง แต่ไม่ยอมให้ลูกได้อับอาย รักโดยปราศจากความเห็นแก่ตัวนี้ ขอดุอาให้คุณพ่อคุณแม่ในโลกนี้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ลูกหลานรู้กตัญญู พระคุณบุพการี ทั้งชีวิตนี้ก็ชดใช้ไม่หมดสิ้น เนื้อหาบทความ อ่านวันละนิด จิตแจ่มใส โดยลาลาโต คนที่พ่อแม่ยังอยู่ ขอให้รักและถนอมน้ำใจท่านทั้งสองให้ดีที่สุด อินชาอัลเลาะห์